วันนี้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวไกลครับ ถึงอู่ตะเภานะครับ อันนี้เป็นอุโมงค์ใหม่ที่ เป็นทางด่วนที่ตัดมาจากพัทยามุ่งหน้าอู่ตะเภาโดยเฉพาะเลยนะครับนี่จะเป็นครั้งแรกที่ได้เจอครับ โอ้โห โอ้โห ดิฟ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 โอ้โห ขึ้นมาครับ อุโมงค์ที่ไหนก็มีครับ แต่ที่นี่มีที่เดียว ขึ้นมา ทะลุถนนสุขุมวิทนะฮะ อันนี้ให้เห็นภาพว่า เรามีเส้นทางใหม่สัญจรแล้ว ซ้ายเลยครับ เลี้ยวซ้ายเลยครับ วันนี้เราจะไปที่ โรงแรมสิรินพลานะครับ อ่ะเดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ วันนี้จะไปทำอะไรกันบ้าง ปรากฏว่าผมไม่ได้อัดนะฮะ